ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนอย่าเล่นกับสบู่
เฮ้ฮึบ ฮ่า อืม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  โอ้เออ
สนุกจังเลย
โอ้ตายจริงดูเด็กเปื้อนโคลนสิ อืมอืมอืมเอาละ อืม เออ อืม ล้างโคลนออกให้หมดโอเค อืม
สบู่อาบน้ำ
อืม
ช่วยช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
หุ่งไงผมนายอำเภอลาบราดอร์
นายอำเภอลาบราดอร์นี่พ่อช้างเองบ้านของผมถูกฟองสบู่ท่วม
เราจะรีบไป โอ้โห
โหให้ตายเถอะนี่มันฟองอะไรกันเนี่ย
เข้าไปข้างในกันเถอะ
เออประตูอยู่ไหนอ่ะ
ลูกปิดประตู เฮ้ย ฮะ เฮ้ย อะ โอ้แปลกจังลูกปิดประตูหนีได้ฮะ ฮ่าฮ่าจับได้แล้ว
โอ้ยจมูกฉัน เอ้ย
ฉันขอโทษ
มานี่ฉันเจอประตูแล้ว
ฟองสบู่
ฉันจัดการเองเฮ้ย ฉันจะเป่าพวกมันให้หมดเลย
โอ้คุณพ่อช้างคุณอยู่ไหนอะ
เออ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 
โดบี้
ในที่สุด เออ เออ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  เออโอ้ เออคุณพ่อช้าง เออ
ฟองสบู่เข้าตาผมเจ็บจังเลย
ฟองสบู่อันตรายต่อดวงตานะต้องล้างออกเดี๋ยวนี้ เหรอเสียงอะไรอ่ะ
เออฮะลูกของผมอยู่ชั้นบนช่วยพวกเขาด้วย
น้องของพี่นายอยู่ไหน
โอ้พี่ครับโอ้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 
ขึ้นไปข้างบน
พื้นเลื่อมแถมเต็มไปด้วยฟองเลย
ปาปิยองเราต้องการอุปกรณ์กันลื่น
รับทราบ กันลื่นเหรอกันลื่นเหรอ น่าจะได้ แต่แต่
หาที่สูบเหรอ ยอดเยี่ยมเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่นพี่ช้างนี่เฮ้ยย่า เฮ้ย
น่ากลัวมากเลย
ไม่นะระวัง เฮ้ยเฮ้ยชุบชุบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
พ่อครับ
พ่อเป็นห่วงมากเลย
ไม่นะใช้จนหมดขวดเลยมีหน้าฟองถึงเยอะมาก
เด็กๆเล่นกับสบู่อาบน้ำน่ะอันตรายมากนะ
เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆอย่าเล่นกับสบู่อาบน้ำสบู่ล้างมือหรือว่าแชมพูซึ่งล้วนทำให้เกิดฟอง หากหยดลงบนพื้นเธออาจจะลื่นล้มและบาดเจ็บได้ หากฟองสบู่เข้าตา อาจทำให้แสบตา หรือว่าแย่กว่านั้นโปรดจำให้ขึ้นใจเลย